สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับทุกวันพฤหัส 4:45 ครับท่านจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์แน่นอนครับนะครับและก็ประหยัดตังค่าซ่อมรถได้แน่นอนครับวันนี้ก็ขับรถ Volkswagen นะครับตัว Beetle ที่ต้องบอกว่าหายากและรถต้องเก็บแล้วครับเพราะว่าไม่ผลิตแล้วนะครับในเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์เทคโนโลยีใหม่ๆและก็ในเรื่องของซ่อมรถวันนี้มีอะไรบ้างท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวเบรกหน้าพบกับพี่หมอ Doctor Car เต็มรายการครับผม
เมื่อพี่หมอเปิดกระจกรถทักทาย FC ที่เข้ามาคุยด้วย แต่กระจกเจ้ากรรมดันมีเสียงอืดอาดเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แม่ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เขินเลยทีเดียว ไอ้เรามันก็กูรูรถยนต์ จะมามีอาการแบบนี้ได้ยังไง ไปครับ เดี๋ยวตามพี่หมอไปแก้ไขปัญหานี้กันเลยดีกว่า
ใช่พี่หมอ Doctor Car ไหมครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับพี่
ไปไหนครับ
อ๋อผมมาซื้อน้ำดื่มเลยครับพี่
โอเคครับ
ครับ นะครับ
ไงเดี๋ยวผมติดตามต่อนะครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ติดตามใน
ขอบคุณมากครับ
โซเชียลในช่อง Workpoint
ขอบคุณครับพี่ครับแล้วเจอกันในจอโทรทัศน์นะครับครับพี่
ครับ
ครับ โอ้ยพี่เป๋งอ่ะโอ้โหกระจกดังอายเขามากเลยเว้ยรถ Doctor Car เนี่ยข้างซ้ายเราไม่ค่อยได้เปิด <laughs> เดี๋ยวต้องไปจัดการหล่อลื่นเดี๋ยวขอไปหาน้ำดื่มแป๊บหนึ่งนะครับ ล็อกรถอะไรให้เรียบร้อยมองภาพมองโอเคเรียบร้อยครับไป ดื่มน้ำกันครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ไอ้เรื่องกระจกอีกทีครับ ท่านผู้ชมโอ้โหด้านซ้ายเราไม่ค่อยได้เปิดนะครับกระจกรถของท่านถ้าเกิดว่ามีเสียงดังแบบนี้ นี่แหละครับอาการของคนที่ขับรถคนเดียวแล้วไม่ค่อยได้เปิดกระจกนะครับไม่ค่อยได้เปิดกระจกด้านซ้ายประตูหลังก็เหมือนกันนะครับประตูหลังก็เหมือนกันต้องระวังนะครับต้องระวังเพราะว่าประตูหลังนั้นเราไม่ค่อยได้ใช้ และก็ไม่ค่อยได้เปิดกระจกนะครับในเรื่องของการที่มีเสียงดังแบบนี้ขั้นแรกเลยนะครับเป็นที่ตัวสักหลาดแน่นอนนะครับสักหลาดกันฝุ่นหรือว่ายางรีดน้ำกระจกนะครับไม่เกี่ยวกับมอเตอร์ไม่เกี่ยวกับสลิงนะครับไม่เกี่ยวกับบูชรางกระจกนะครับเพราะว่ากระจกยังขึ้นลงนะครับได้ปกติออโต้ปกติอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวมอเตอร์และก็บูชหรือว่าสลิงประตูนะครับเดี๋ยวเรามาแก้ไขครับเดี๋ยวขอเตรียมเครื่องมือแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับเนี่ยฮะ เครื่องมือเครื่องไม้ ก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> ง่ายๆเลยครับนี่นะฮะก็คือ แปรงสีฟันที่เหลือใช้แล้วนะครับอย่าไปทิ้งนะฮะใช้ประโยชน์ได้เยอะเอามาล้างทำความสะอาดได้หรือว่าเอาไปปัดเช็ดขัดนะครับได้หมดเลยเนี่ยฮะแปรงเก่านะครับแล้วก็จะเป็นแปรงทาสีสักอันหนึ่งแค่นั้นเองฮะและก็ตัวพวกน้ำยาที่เป็นการลดการเสียดสีนะครับมีอยู่ประมาณนี้ครับนี่นะแค่นี้เองครับ3ตัวนะฮะพี่หมอก็จะเตรียมนี่ฮะถุงพลาสติกสักใบหนึ่ง เอาไว้นะครับนะฮะก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ปิด เนี่ยครับ แค่นี้เองฮะ แค่นี้ครับก็จะไม่กระเด็นไปโดนละ ประมาณนี้นะครับที่เหลือ ใช้ นี่ กับนี่นะครับแปรงสีฟันกับแปรงทาสีที่ ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไปทาสีมาแล้วแล้วเอามาล้างใช้ไม่ได้นะสีมันติดอยู่นะครับตรงนี้ เราก็ปัดทำความสะอาดก่อนเลย นะครับ นี่นะฮะ ปัดด้วยขนแปรงที่ อ่อนนุ่มก่อนครับนะฮะปัดก่อน นะครับเพราะว่าพวกนี้ครับมันจะเป็นสักหลาดนะฮะสักหลาดก็เหมือนกับเป็นสักหลาดที่เป็นขนขนนะฮะที่รีดน้ำพวกเวลาฝนตกหรือล้างรถนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวรีดน้ำครับเขาเรียกสักหลาดรีดน้ำกระจกนะครับแล้วก็จะมียางที่เป็นตัวเดียวกันนะครับที่ทำออกมาเป็นชิ้นเดียวกันกับสักหลาด นี่แหละฮะ ปัดเสร็จปุ๊บ อันนี้อีกอันหนึ่งครับแปรงอันนี้นะครับจะค่อนข้างจะแข็งหน่อย นะครับก็จะถูอีกทีหนึ่ง นะฮะนี่แหละครับ ถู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  เสร็จเรียบร้อยนะฮะถ้ามีลมก็ใช้ลมเป่าก็ดีนะครับตรงนี้ใช้ลมเป่าอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีลมก็ไม่เป็นไรครับนี่แหละฮะใช้ตัวสเปรย์ ที่เป็นการลดการเสียดสีนะครับหรือสเปรย์หล่อลื่นนั่นแหละครับนะฮะ ฉีดเลยครับ ฉีดระหว่างร่องนะครับร่องที่เป็นกระจก นะครับตัวในกับตัวนอกนะฮะฉีดสองฝั่งโดยด้านในกับด้านนอกเลยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของคราบที่เกาะกระจกนั้นเช็ดได้ นะครับใช้ ไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือใช้ผ้าสะอาดเช็ดพวกตัวคราบหล่อลื่นของตัวน้ำยาพวกนี้ได้เลยนะครับอ้าวด้านนอกอีกอันหนึ่งนะครับตะกี้ฉีดไปด้านในสักหลาดด้านในฉีดด้านนอก ด้านนอกก็คือขอบนี้นะฮะขอบยางขอบนี้ครับ ฉีดด้านนอกอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องกลัวฮะสีก็ไม่ได้กัดหรอกครับน้ำยารุ่นใหม่ๆออกมานี่เขาทำออกมาสำหรับไม่ให้กัดสีรถครับ นะฮะเพราะว่าจะเป็นพวกน้ำมันหล่อลื่นไปในตัว นะครับเนี่ยดูพี่หมอฉีดไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆใจเย็นนะฮะ ค่อยๆฉีดไม่ต้องกลัวเปลืองไม่ต้องกลัวหมดนะครับค่อยๆฉีดไปใช้ได้ หลายครั้งเลยครับนะฮะ น้ำยาพวกนี้ ใช้เป็นปีฮะนี่นะฮะ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับที่เหลือ เราลองมาเปิดปิดดูนะครับเดี๋ยวพี่หมอติดเครื่องก่อนเพราะว่าต้องติดเครื่องถึงจะเปิดได้ นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองดูฮะ เสียง หาย แน่นอนครับเอานี้ออกก่อน ปิด แต่ว่า เดี๋ยวเอาขึ้นลงปุ๊บจะต้องฉีดอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าฉีดแค่นี้แล้วจบเลยครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ต้องแป๊บหนึ่งครับ ให้มันหล่อลื่นก่อน ดีขึ้นครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยว ลองนี้ เพิ่มเติมครับนะฮะเพราะว่าต้องเปิด เนี่ยฮะร่องกระจกด้านใน นะฮะสองข้างนะครับ ต้องฉีดนะครับตอนนี้พี่หมออยู่ข้างในรถนะฮะ อย่าไปฉีดในนี้นะครับ ถ้าเกิดไปฉีดในนี้มันก็จะพุ่งเข้ารถนะครับ ต้องเปิดประตูมาและก็เปิดออกไปอ้าๆกว้างๆแล้วก็ฉีดนอกรถครับ นี่นะฮะ ด้านนี้อันนึง นี่นะฮะไปหล่อลื่นกันดู นะครับใช้แปรงทำสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดตัวรีดน้ำนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เปิดบ่อยๆหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับในเรื่องของตัวกระจกนะครับพวกสักหลาดพวกนี้จะมีอายุการใช้งานนะครับถ้าบ้านเรานั้นเป็นเมืองร้อนนะครับกระจกพวกนี้ก็จะมีการติดฟิล์มพอเวลาเราติดฟิล์มปุ๊บเนี่ยเวลาที่มีพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดหินพวกนี้ครับมันก็จะทำให้พวกฝุ่นพวกนี้จะไปเกาะอยู่ตามร่องสักหลาดเยอะแล้วก็จะทำให้พวกฟิล์มนั้นเป็นร่องเป็นรอยเยอะมากๆนะครับพวกนี้ต้องคอยใช้แปรงนะครับใช้แปรงเนี่ยนะฮะคอย ถูๆหน่อยนะครับเอากระจกลงปุ๊บแล้วก็ถูๆๆๆนะครับถูแค่ขึ้นและลงนะครับขึ้นและลงแค่นี้ครับนะฮะดันไปดึงถอยหลังแค่นั้นครับนะฮะทั้งด้านในและก็ด้านนอกพวกนี้ครับก็จะช่วยการที่ว่าไม่ให้กระจกเป็นรอยและก็ฟิล์มเป็นรอยด้วยนะครับโดยเฉพาะฟิล์มที่ติดมาหนาๆครับ 60% 80% พวกนี้ครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วที่พี่หมอเคยทำคลิปไปให้1คลิปนะครับก็คือในเรื่องของตัว ประตูนั้นนะครับก็จะมีรูนะครับรูน้ำทิ้งตรงนี้นะครับรูน้ำทิ้งตรงนี้นะฮะประตูนั้นจะผุกันประจำครับ ประตูนั้นจะผุกันประจำนะฮะกระจกเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นตัวสักหลาดรีดน้ำพวกฝุ่นพวกอะไรมันจะเข้าไปเกาะอยู่ข้างในนะฮะหลายๆปี5ปี10ปีแล้วเวลาฝนตกนะฮะหรือล้างรถมันก็จะชะล้างลงไปอยู่ที่จุดต่ำสุดและก็จะมี รูน้ำทิ้งที่วิศวกรของรถแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อเขาดีไซน์ออกมานะครับเวลาที่ฝนตกนะครับน้ำก็จะไหลลงไปและก็จะไหลออกรูนี้แต่ถ้าเกิดว่าขี้โคลนขี้เลนหรือฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ ไปอุดอยู่นะฮะหรือใบไม้ไปอุดอยู่นะครับก็จะทำให้ตัวรูน้ำทิ้งนี้ตันพอตันปุ๊บประตูของท่านจะผุ นะครับ ประตูตัวนี้จะผุนะฮะชายน้ำของประตูเนี่ยฮะจะผุ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะฮะอันนี้แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอ แนะนำในเรื่องของการดูแลนะครับเพื่อที่จะให้ cover ถึงเรื่องของประตูทั้งบานพวกนี้จะมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวทั้ง4บานเลยนะครับถ้ารถท่านเป็นรถ4ประตูก็ทั้ง4บานนะครับแค่หาพวก ไม้เสียบปลาหมึกครับนะฮะไม้เสียบปลาหมึกหรือว่าจะเป็นอะไรกลมๆเล็กๆหน่อยครับแหย่ลงไปนะฮะเนี่ยแหละครับก็ก้มลงไปก็จะเห็นแล้วนะครับในเรื่องของตัวสักหลาดรีดน้ำกระจกประตูนะครับทำความสะอาดและก็หล่อลื่นนะฮะถ้ามีเสียงดังก็หล่อลื่นถ้าไม่มีเสียงดังไม่ต้องนะครับไม่ต้องหล่อลื่นทางที่ดีก็เอายา ขัดสีรถนะครับขัดนะครับยาเคลือบเงาขัดด้วยก็ได้ครับเหมือนกับกระจกบังลมหน้าที่พี่หมอเคยทำคลิปไปให้ดูนะครับใน TikTok Doctor Car นั่นแหละครับนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นการบำรุงดูแลรักษารถยนต์แบบง่ายๆเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ต้องซื้อแค่แปรงสีฟันที่เหลือใช้ไม่ต้องทิ้งครับและก็สเปรย์1กระป๋องนะครับที่เป็นสเปรย์ลดการเสียดสีและก็แปรงสัก1อันอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดูแลรักษารถของท่านได้ครับช่วงหน้าพี่หมอจะมีอะไรมาแนะนำท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวพบกันเบรกหน้าครับ นี่แหละครับไฟดีไม่มีทรยศครับ FB แบตเตอรี่พี่หมอ Doctor Car ใช้กับรถเบนซ์ทุกคันที่เข้ามาที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับนะครับนี่แหละครับดีอย่างไรมาตรฐานอย่างไรต้องฟังจากท่านผู้บริหารของ FB แบตเตอรี่กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเจ้ไรเดอร์แจ็คเดอะไรเดอร์ครับผม และแน่นอนครับแฟนตัวจริง FB อย่างผมเนี่ย พอมี product อะไรใหม่ๆของ FB ออกมา ก็สนใจเป็นพิเศษครับ และคนที่ผมนัดไว้นี่ โอ้โห รับรองว่าตอบได้ดีตอบได้ตรงและตอบได้มันแน่นอนนะครับ ก็คือพี่หมอ Doctor Car นั่นเองนี่ เอาล่ะ วันนี้หาคำตอบกันดีกว่านะครับว่า FB แบตเตอรี่รุ่น EFB มีความพิเศษอย่างไร แล้วเทคโนโลยีชื่อว่า Red Lead เนี่ยจะดีต่อรถในระบบ ISS อย่างไรนะฮะ ทุกคนตามมาครับตามมา เอาละมาถึงซักที นี่ ยกโชว์มาก่อนเลย สงสัยมาตลอดทาง แบตเตอรี่รุ่น EFB เนี่ย ตกลงแล้วกับเครื่องยนต์ ISS แล้วเทคโนโลยีชื่อว่า Red Lead อะไรยังไงต้องถามพี่หมอกันแล้วล่ะ พี่หมอ เอ้า เฮ้ย
โอ้ย
พี่หมอสวัสดีครับผม
ตายแล้วแจ็คถึงจะใส่แมสก็จำได้
แต่ นี่
ว่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะพี่
ครับ
งงมากทำไมพี่บอยมาอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้บอย
มาเปลี่ยนแบตมาขอความรู้เรื่องเครื่องยนต์
มาเปลี่ยนแบบ
ISS กับพี่หมอเขาด้วย
โอ้โห เดี๋ยวนะ ระดับพี่บอยต้องขอความรู้เรื่อง
โอ้เครื่องยนต์ต้องคนนี้
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องระบบกลไกเครื่องยนต์ก็ต้องพี่หมอ
คู่กัน
ใช่คู่กัน
คู่กันคู่กัน
คู่กันมากับแบตเตอรี่
คู่กัน
แบตเตอรี่กับเครื่องยนต์เรื่อง
ไม่ต้องสืบเลยวันนี้
EFB แบตเตอรี่เนี่ย Red Lead ตัวเนี้ยต้องบอกว่าพี่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแจ็ค
เหรอ
ถึงได้เลือกใช้ไง แต่ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจน นี่เลยต้องบอยเลย
พี่บอยครับงั้นอธิบายให้
ครับ
ว่า
ผมฟังหน่อย EFB กับ Red Lead เนี่ย ตกลงแล้วไปยังไงมายังไงถึงพัฒนาให้มีตัว Red Lead ขึ้นมาครับ
เลดเลดนะแจ็คเอาชื่อภาษาไทยง่ายๆ
ครับ
ตะกั่วแดง
โอ้โห
อ๋อ Red Lead ก็คือตะกั่วแดง
ใช่ก็คือมาจากการพัฒนาของบริษัท FB Japan ที่ญี่ปุ่นก็คือบริษัทแม่ของ
อืม
FB ที่เมืองไทย
อ๋อ
อืม
เขาบอกว่าตะกั่วแดงตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษ
อืม
คือช่วยทำให้เนื้อแผ่นธาตุเนี่ยยึดติดกับโครงแผ่นธาตุได้แน่นขึ้น
อืม
ป้องกันปัญหาการหลุดร่วงของเนื้อแผ่นธาตุเพราะว่าระบบ EFB เนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ที่ต้องใช้งานหนักกับระบบ ISS
ครับ
นะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้า
ครับ
ตะกั่วแดงเนี่ยช่วยให้เรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้ smooth ได้นิ่มนวล
พี่หมอครับรถ ISS เนี่ยถ้าเขี่ยชัดๆเลยคืออะไรรถ ISS
โอ้ที่จริงแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ
ครับ
ยานยนต์เลยดีกว่า
อืม
นะในรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถจีนรถอินเดียรถเกาหลีมีหมดตอนนี้ที่เป็นระบบ
ครับอืม อืม
ISS หรือ Start Stop
แต่ถ้ารถที่ใช้งานโดยปกติทั่วไปตอนนี้ ISS คือกำลังมาเลย
ถูกต้อง
ใช่
การใช้งานกับแบตเตอรี่ที่เหมาะสมกับ ISS มันเกี่ยวข้องกันยังไงฮะ
ก็คือระบบเครื่องยนต์ที่เป็น ISS เนี่ย
อืม
มันพ่วงท้ายด้วยคำว่า Start Stop
อืม
เวลาเราขับรถไปเนี่ย
ครับ
นะครับเครื่องยนต์ดับเวลาเราเหยียบเบรก
อืม ครับ
กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะเป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าในรถทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์
อ๋อ อ๋อ
วิทยุ
ฮะ
หรือระบบเกี่ยวกับไฟต่างๆแม้กระทั่งปัดน้ำฝนก็เหมือนกัน
อ๋อ
ในรถทั้งหมดเลยที่เป็น
ฮะ
option ระบบไฟฟ้า
ฮะ
โอ้และยุคสมัยนี้เครื่องยนต์ใช้หัวฉีดไฟฟ้า
เออ โอ้โห
ใช้ระบบ Plug-in Hybrid ใช้ระบบที่เป็นไฟฟ้าทั้งคัน
นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาเจ้าตะกั่วแดงถูกต้องไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
มันต้องมีแบตเตอรี่ที่เหมาะกับการใช้งานหนัก
ครับอืม
เพราะว่าเมื่อเครื่องยนต์ดับแล้วเวลาเราปล่อยเบรกเนี่ยเหยียบคันเร่งไปเนี่ย
อืม ครับ
เครื่องยนต์จะสตาร์ท
รถที่มี Start Stop
นะ ISS
ISS นั่นคืออินเตอร์
ต้อง FB แบตเตอรี่
เท่านั้น
รุ่น EFB เท่านั้น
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 โอ้โห
อึดและทนพี่หมอ Doctor Car การันตี ชัวร์ครับ
นี่ งั้นผมขออนุญาตครับ นี่ครับส่งต่อแบตเตอรี่ FB รุ่น EFB ให้กับรถ ISS เย้
โอ
ยิ่งใหญ่อลัง้การงานสร้างบอกแล้วว่าของเขาดีครับ
เยี่ยมเลย สุดยอดครับ
confirm
ครับนี่แหละครับคือรายการ Doctor Car ครับพบกับพี่หมอทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45 ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ท่านจะได้ประโยชน์ไปแน่นอนครับแต่รายการ Doctor Car ขาดไม่ได้เลยครับคือผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car มา 10 กว่าปีครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับตอนนี้3บวกสุด work กับ2บวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณเสี่ยโอครับ ST Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณรถบ้าน Airstream Eco House ครับอิสระของนักท่องเที่ยวครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง DTM ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car เองครับใช้กับรถเบนซ์ทุกคันที่เข้ามา service ที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับอยู่สุขุมวิท107 ปากซอยแบริ่ง 68 ครับขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ครับนะครับและก็จะติดตามพี่หมอนั้นติดตามไม่ยากเลยครับพี่หมอจะมีไลฟ์สดทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มครับทาง Facebook Doctor Car ทาง YouTube Doctor Car Channel ทาง Instagram Doctor Car 23 ทาง TikTok Doctor Car ครับและก็ทางวิทยุขึ้น FM 97 MHz ทุกวันเสาร์ 10 โมงถึง 11 โมงเช้าครับและก็ฝากทาง Facebook เรียวด้วยนะครับรับรองว่าท่านได้ประโยชน์ไปแน่นอนครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car และทีมงานขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆพฤหัสหน้าพบกันครับสวัสดีครับ
ง ปิดกระโปรง get up อาชีพของพี่ เดี๋ยวเปิดกระโปรงปิดกระโปรง เปิดกระโปรง ปิดกระโปรง get up อาชีพของพี่ เดี๋ยวเปิดกระโปรงปิดกระโปรง เปิดกระโปรงกับช่างไม่